ทีนี้นะครับเราก็มาดูวิธีการเล่นไฟล์เสียงนะครับ สมมติบางทีนักศึกษาอยากจะแบบว่าทำให้โปรแกรมของเราแบบมีเสียงเพลงประกอบไปด้วยนะครับ หรือบางทีนักศึกษาอยากจะให้ เเวลากดปุ๊บมีเสียงขึ้นมานะครับ เราก็ สามารถทำได้นะครับ แต่เราจะต้องทำการเตรียมเสียงไว้ก่อน โดยที่นักศึกษานั้นจะต้องทำการ เตรียมเสียงไว้นะครับ เสียงนั้นนักศึกษาก็ อาจจะเอามาจาก อะไรครับ อาจจะเอามาจากใน Windows ก็ได้ หรือว่านักศึกษาอยากจะไปเอาไปเอาเสียงที่มาจากเพลงหนังในพวกใน YouTube ก็ได้นะครับ เราก็มาดูวิธีการทำกันนะครับ ก็คือเราก็มาดูวิธีการ เล่นเล่นเพลงนะครับ แต่เพลงที่นักศึกษาจะต้องเตรียมไว้เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นไฟล์ นามสกุลของมันก็คือเป็น .wave นะครับ จะต้องเป็น .wave นามสกุลนั้นจะต้องเป็นนะครับ เป็น .wave ตัวนี้ครับ อ่ะเราก็มาดูนะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งบน C Sharp นั้นเล่นเพลงได้เลย แต่จะต้องเป็น .wave เท่านั้นนะครับ นะครับ เราก็ลองเสิร์ชใน YouTube นะครับ ถึงวิธีการแปลงไฟล์นะครับ ไปเป็น wave ดับเบิลยู เอ วี นะครับ นะครับ convert to เอ็ม พี สาม to wave นะตัวนี้มีเปล่านะครับ น่าจะมีนะครับ นี่เราก็ไป ไป browse มาไปไปหาไฟล์มานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ไป อ๋อแต่เราต้องมีไฟล์ก่อน แล้วเราก็แปลงเป็น .wave ได้นี่ w a w a v ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็พอดีผมโหลดไฟล์มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเพลง แต่อันนี้มันเป็นเพลง เอ็ม พี สาม ก็คืออันนี้มันจะเป็นนามสกุล เอ็ม พี สาม นะครับ นะครับเป็น เอ็ม พี สาม นี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องทำการแปลงก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาเว็บตัวไหนก็ได้นะครับ เราก็ไป browse ไฟล์นั้น นะครับ อยู่ต่อเลยได้ไหมนะปุ๊บแล้วก็ open นะเอา cannot support นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต้องเป็นไฟล์นะครับ convert ไฟล์อ่ะนะครับ นักศึกษาก็ไปเปิดขึ้นมานะ ผมก็ลองเปิดขึ้นมา แล้วก็ convert เป็น wave มีหรือเปล่านะครับ อ่ะ wave ตัวนี้นะครับ format file yo want to convert input format เอ็ม พี สาม output format wave ปึ๊บนี่นะครับแล้วก็ convert มันก็มีโปรแกรม convert นะครับ convert ไฟล์นะครับ นักศึกษาก็ปล่อยให้มัน convert ไปถ้าเราจะแบบเอามาเล่นนะครับ หรือว่าระหว่างที่มัน convert นั้นเราอาจจะลองหาไฟล์ในใน Windows ซิใน Windows มีไฟล์ .wave บ้างหรือเปล่านะครับอ้าวนักศึกษาก็ระหว่างมัน convert ไปใช่ไหมครับ เราก็ลองไปหาซิให้นักศึกษาทำการคลิกขวาไอ้คลิกคลิกขวาตรง Start เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่ Open Windows Explorer นะครับ นักศึกษาลองหาไฟล์นะครับ นักศึกษาลองเอาเมาส์ไปคลิกที่ Drive C นะครับ แล้วตรงช่อง Search นะครับ ตรงนี้นะครับ ของเรามันเป็น Windows อะไรไม่รู้นะครับนะครับ นักศึกษาลองดูนะครับ นักศึกษาก็พิมพ์ .wave เข้าไปนะครับ พิมพ์ตรงนี้ว่า .wave w a v enter แล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะหานะครับลองให้มันหาซิปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ มันหาสักพักหนึ่งนะครับ ต้องปล่อยมันหาไป เดี๋ยวมันก็จะโชว์มาว่าในเครื่องเรามี .wave ที่ไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีแล้วเนี่ย เราลองรันดูก็ได้ว่ามันมีเสียงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติมันก็จะรันได้เลยใน Windows อันนี้ก็เป็น .wave ที่มันแบบมีเยอะแยะเลยนะครับใน Windows เนี่ยนะครับ เครื่องนักศึกษาไม่รู้มีซาวหรือเปล่าไม่รู้ sound card เพราะฉะนั้นผมก็สมมุติว่าผมอยากจะให้มันเล่นเพลงนี้แล้วกัน ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการคลิกขวาแล้ว Copy มา คลิกขวานะครับ แล้ว Copy ไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นักศึกษาก็ นักศึกษาก็ทำการ สร้างเอาไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ของนักศึกษาสักที่หนึ่งนะครับ นักศึกษาก็เอาไฟล์ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า bin นะครับ ซึ่งตอนนี้โฟลเดอร์ไอ้โปรเจกต์ของผมนี่ โปรเจกต์ของผมตั้งชื่อว่า winapp check ใช่ไหมครับ นักศึกษาก็ต้องไปหาว่าเอ๊ะโฟลเดอร์งานของเราเนี่ยเซฟอยู่ที่ไหนแล้วให้นักศึกษาเอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า bin นะครับ bin ให้ให้เอาไฟล์เพลงเก็บไว้ในนั้นนะครับ อ่าเพราะนั้นนะผมก็ ผมก็รู้แล้วว่าโอเคโปรเจกต์ของผมชื่อว่า winapp checkbox ใช่ไหมครับนักศึกษาผมก็ไปเปิดนะครับ มันอยู่ในของผมอยู่ในสมพงษ์ winapp checkbox เนี่ยแล้วก็เข้าไปข้างในเข้าไปใน bin นักศึกษาเอาเพลงไปไว้ในนี้ใน debug แล้วก็คลิกขวาแล้วเพจลงไป นะครับ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองให้มันเล่น ผ่าน ผ่านนี้นะครับ ผ่านตัวปุ่ม สมมุติเรากดปุ่มปุ๊บ ให้ปุ่มนั้นมันไปเรียกเพลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำปุ่มมาสักปุ่มหนึ่งนะครับ button ครับ สมมติว่าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ ให้มัน สมมติปุ่มนี้ผมตั้งชื่อว่า play นะครับ play ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนชื่อปุ่มมันชื่อว่า play นะครับ ก็คือไปที่ text นะครับ ไปที่ text ตรงนี้ตั้งชื่อว่า play นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ ทำการกดปุ่มนี้ปุ๊บให้มันเล่นเพลง เพราะนั้นนักศึกษาก็ ไปที่อะไรครับ ก็คือคลิกขวาไปที่ property แล้วไปเลือกรูปฟ้าผ่าก็คือ event กดปุ๊บให้มันทำอะไรก็คือต้องเลือกรูปฟ้าผ่า เพราะนั้นเราก็เลือก ว่า action ว่าคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เราก็บอกว่ากดปุ๊บให้มันเล่นเพลง เพราะนั้นเราก็ดูหนังสือนะครับ หนังสือก็คือเราก็สามารถที่จะเล่นเพลงได้ ด้วยการ ใช้ นะครับเรียก library ก่อนนะครับ เราต้องสร้าง library ขึ้นมาก่อน เรียกเรียกใช้ library using system media ขึ้นมาก่อนนะครับ ถึงจะเล่นเพลงได้นะครับ นักศึกษาก็ต้องไปประกาศไว้ด้านบนของโปรแกรมของเรานะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ นักศึกษาก็ตรงนี้นะครับมันมี windows form แล้วนักศึกษาก็พิมพ์เพิ่มเข้าไป using นะครับ using นะครับ system dot นะครับ dot media นี่นะครับตรงนี้ เพิ่มเข้าไป อันนี้ก็คือเอาไว้เล่นเพลงนะครับนี้ system dot media เอาไว้ใต้จากนี้นะครับ ทีนี้พอเราประกาศตรงนี้เสร็จแล้วนักศึกษาก็ทำการเล่นเพลงได้เลยนะครับ เราก็ประกาศ library แล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการสร้างสร้างตัวแปรก่อนว่าตัวแปรไหนที่จะใช้ในการจัดการเพลงนักศึกษาก็ทำการสร้าง Object ขึ้นมานะครับ สมมติในนี้เขาทำการสร้าง Object ขึ้นมาตั้งชื่อว่าประกาศ Sound Player นั้นนะครับ ประกาศนะครับ Sound Player พี แอล เท่ากับ New Sound Player แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงของเรานะครับ เพราะนั้นเราก็พิมพ์ Sound Player เข้าไปนะครับโดยที่ใน Sound Player นั้นเขาบอกว่าให้เรานั้นประกาศไว้ในตรงใต้ Public ตรง Form นะครับ ตรง Class Form นะครับ Public Partial Class Form ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็ไปด้านบนนะครับ นี่ตรงนี้นะ Public Partial Class Form ตรงนี้ ประกาศไว้ตรงนี้ ประกาศไว้ตรงนี้ว่าประกาศตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ เราก็บอกว่า Sound Player นะครับ Sound Player แล้วตัวนี้เป็นชื่ออะไรก็ได้ อย่างเช่นผมตั้งชื่อว่าไฟล์เพลงอย่างเช่น music หนึ่ง music หนึ่ง เท่ากับนะครับ ก็คือเพลงที่หนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับ ในนี้เขาใช้คำว่า พี แอล ไอ้ พี หนึ่ง ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็เท่ากับ new sound player แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็เราก็บอกว่าเท่ากับ new sound player แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ลงไปในนี้นะครับ ใส่ชื่อเพลงลงไปในนี้ ใส่ชื่อไฟล์ ทีนี้ไฟล์นี้ชื่อว่าอะไรเราก็ไปดูที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ ที่ผมเข้าไปวางไว้ อันนี้มันชื่อว่า Windows Hardware Remove นะครับ ผมก็ไปเอาชื่อมานะครับ รวมทั้งนามสกุลมันด้วย ไปก๊อปมาเลยนะครับ แล้วผมก็ใส่เข้าไปไว้ในนี้นี่ครับ Windows Hardware Remove นะครับ .wave นี่นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวแปรที่ใช้ในการเล่นเพลงจะจะเป็นตัวแปรที่ใช้ในการเราจะต้องใช้ ตัวแปรที่ชื่อว่า music หนึ่งนะครับ music หนึ่งจะเป็นตัวแปรที่ใช้ในการจัดการเพลงนักศึกษาบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะไอตัวนี้มันเหมือนกับที่เราเรียนไปเรื่อง array เลยนะครับ เรื่อง array คล้ายๆกันก็คือเวลาที่เราประกาศตัวแปรปุ๊บเรา new แล้วก็ array นะครับแล้วก็คล้ายๆกันนะครับมันเป็นการประกาศตัวแปรที่ใช้ในการเล่นเพลงนะครับ เพราะนั้นถ้าใครอยากจะประกาศตัวแปรหนึ่งใครมีเพลงเยอะๆเป็นร้อยเพลงนะนักศึกษาก็ต้องมีแบบนี้ร้อยบรรทัด นะครับคล้ายๆแบบนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นอ้าวเพราะนั้นเราก็เล่นเพลงได้แล้วนะเพราะมีตัวแปร music หนึ่งเป็นตัวจัดการเพราะนั้นเราก็ไปที่ปุ่มเมื่อกี้ปุ่มเนี่ยปุ่มตรงนี้เราก็บอกว่า music mus music หนึ่ง dot play นะครับแค่นั้นเองปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วนะครับเล่นได้แล้ว ลองดูว่าจริงหรือเปล่านะครับเราก็ลองรันดู เอฟ ห้า ปุ๊บ อ้าว error นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ชื่อก่อนนะครับแก้ชื่อเพลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอลองดูก่อน ขอ stop ก่อนนะ stop ก่อน debug แล้วก็ stop นะครับมัน error เอ๊ะทำไมมันเล่นไม่ได้นะครับ เราเขียนอะไรผิดเปล่า พี หนึ่ง play ก็ถูกนี่นะ นะ พี หนึ่ง play ทีนี้เดี๋ยวผมลองไปแก้ชื่อเพลงนิดนึงนะครับ ชื่อเพลงนั้นผมตั้งชื่อว่า พี พี หนึ่งแล้วกันนะครับสมมติเป็นเพลงหนึ่งตัวนี้ โอเค เออเอาสั้นๆแล้วกันเพราะนั้นในโปรแกรมผมตรงนี้ต้องเป็น พี พี หนึ่ง อ่ะลองรันใหม่นะครับห้าปุ๊บ นะครับ ก็ผมลองเปลี่ยนเพลงดูนะครับ ก็คือผมก็ลองไปเอาเพลงมานะครับ แล้วผมก็เซฟเป็น .wave นะครับผมเปลี่ยนชื่อเพลงใหม่นะครับ แล้วก็ไปไว้ใน debug นะครับไอตัว wave นี้อาจจะ ใช้ไม่ได้นะครับไอเพลงเดิมนะครับก็คือนี่เป็นเพลงที่แบบ ที่เพิ่ง convert มานะครับ แล้วก็ เอาเพลง อาจจะเป็นที่ format ของเพลงนะครับมันไม่รองรับนะครับก็คือต้องใช้เป็น .wave เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้อาจจะมีปัญหา แล้วก็ ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ใส่พิมพ์ชื่อไฟล์ลงไปนะครับ เพราะนั้นเอ่อนี้ก็ชื่อว่า music music หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเราก็บอกว่า music หนึ่ง play แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นถ้าเราลองรันดูนะครับ กด เอฟ ห้า ปุ๊บ เราลองรันดูก็กด play เข้าไป มันก็จะสามารถเล่นเพลงได้ ทีนี้ถ้าเราจะ stop นะครับ เราอาจจะต้องทำปุ่มหนึ่งขึ้นมา ปุ่มนี้เป็นปุ่ม play นะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็เป็นปุ่ม stop ถ้าเราอยากจะหยุดเล่นเพลงนะครับ สมมติเราก็ เราก็ตั้งชื่อปุ่มนี้ว่า stop เพราะนั้นเราก็คลิกขวา property แล้วก็ไปที่ property บอกข้อความตรงนี้ว่า stop นะครับ แล้วในถ้าเรากดปุ่ม stop นั้นก็ให้ไปเรียกเจ้าฟังก์ชันตัวนี้ ฟังก์ชันที่เรา เอ่อจะ stop ก็คือ ชื่อชื่อ object แล้วก็ตามด้วย stop นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกขวา property ไปแล้วก็ไปที่รูปฟ้าผ่าก็คือ event click นะครับ เราบอกว่าถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บก็บอกว่า music หนึ่ง dot stop แค่นั้นเองนะครับ เราก็ลองรันดูครับ ครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็สามารถกด ดูตัวอย่างเพลงได้ หรือนักศึกษาบางคนบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ครับผมอยากจะให้โปรแกรมของผมนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บมาเล่นเพลงเลยตั้งแต่ต้น ไม่ต้องมากดได้ไหมนะครับ ก็สามารถทำได้แต่นักศึกษาจะต้องเอาไอตัวไอตัวที่เล่นเพลงเมื่อกี้นะครับ เอามาไว้ตรงใต้ initialize component นะครับ เวลาที่โปรแกรมมันเริ่มทำงาน มันจะเริ่มทำไอตัวนี้ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็เอาโปรแกรมของนักศึกษาเนี่ยอยากให้มันทำอะไรก่อนนักศึกษาก็เอามาไว้ตรงใต้เจ้าตัวนี้นะครับ นักศึกษาก็ enter ไปตรงนี้ปุ๊บ นักศึกษาก็เอา music dot play มาไว้ตรงนี้ ตรงใต้ initialize component เนี่ยนะครับ อะไรก็ตามอยากจะให้มันเริ่มทำก่อนมาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมลองรันดูนะครับ เพราะนั้นยังไม่ได้กดนะครับ มันก็เริ่มเล่นเลยตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะฉะนั้นบางงานเนี่ยนักศึกษาอยากจะให้ซอฟต์แวร์ของนักศึกษา มัน มีเพลงประกอบตอนใช้งานนะนักศึกษาก็ ใส่มันไว้ตรงนี้ นะครับ ก็เอาไว้ตรงใต้นี้นะครับ ใต้ initialize component นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การใช้งานในส่วนของการที่นักศึกษาจะ เล่นเพลงนะนักศึกษาก็ลองไปดูวิธีการเขียนโปรแกรมถ้าใครมีแนวความคิดว่าจะออกแบบโปรแกรมแบบที่มีเพลงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนักศึกษาก็ลองไปคิดมา